เมื่อ Yoshiki เล่นเพลง Say Anything แต่คนไทยดันร้องเพลง เธอไม่เคยจะตายจาก <laughs> อย่างมั่นใจด้วยนะ โอ้ my god บอกเลยว่าปั่นมากฮะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปจากรายการเศรษฐาโชว์ในช่วงปี สองห้าสามเก้า ที่คุณ Yoshiki สมาชิกวง X JAPAN เนี่ยได้มาออกรายการเศรษฐาโชว์เพื่อเซอร์ไพรส์แฟนๆชาวไทย ถึงแม้ว่าเอาจริงๆแล้วแกจะแค่อยากมาเที่ยวมาพักผ่อนที่ประเทศไทยก็เถอะนะ โดยรายการนี้เป็นทั้งรายการสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าความปั่นมันเกิดขึ้นในตอนสุดท้ายฮะเพราะว่าคุณ Yoshiki เนี่ยได้ทำการโซโล่เปียโนเล่นเพลง Endless Rain แล้วก็เพลง Say Anything นี่แหละเล่นแบบสดๆให้คนที่อยู่ในห้องส่งได้ดูกันเลย บอกเลยฮะว่ามันสุดยอดมากๆ แต่ความฮามันก็บังเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับผม ในขณะที่คุณ Yoshiki กำลังเล่นเพลง Say Anything อยู่เนี่ย พอถึงช่วงท่อนฮุกเท่านั้นแหละ ดันมีแฟนคลับแฟนเพลงชาวไทย ร้องอย่างมั่นใจขึ้นมาเลยฮะว่า เล่นเอาพี่ Yoshiki ถึงกับชะงักไปนิดนึงเลยนะนั่นน่ะ ซึ่งเพลงเธอไม่เคยจะตายของวงทูเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเอาทำนองเพลง Say Anything จากวง X JAPAN มาอย่างเป๊ะๆเลยครับ แต่ก็นะ ในช่วงนั้นเนี่ย มันก็มีเรื่องเล่าต่างๆ นานามากมายเลยนะ ว่าแบบว่าหลังจากจบรายการนี้นะ คุณ Yoshiki สายตรงหาเฮียฮอเลยนะ เพื่อพูดคุยเรื่องลิขสิทธิ์กันบ้างแหละ หรือที่เล่ากันว่าได้มีคนแอบเปิดเพลงเธอไม่เคยจะตายของวงทูเนี่ยให้คุณ Yoshiki ฟังด้วยนะ และพอเขาได้ฟังก็ยังบอกอีกนะว่าเขาชื่นชมแล้วก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร แต่เรื่องราวจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงเราก็ไม่อาจทราบได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ไหนใครเป็นคนไปตะโกนร้องท่อนเธอไม่เคยจะตายในรายการเศรษฐาโชว์แสดงตัวมาเดี๋ยวนี้เลยนะ